ข้ามถนนให้ใช้ทางม้าลาย แต่ถ้าอยากข้ามความเดียวดายให้ไลน์มาหาเรา วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นช้าง ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ฝันเห็นช้าง ช้างเป็นสัตว์มงคลนะครับ มักสื่อถึงความโชคดี การมีโชคลาภ การมีชื่อเสียง รวมถึงเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าหากท่านนั้นฝันเห็นช้างในขณะที่ตั้งใจจะมีบุตรแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรชาย และอนาคตนั้นเขาจะเป็นเจ้าคนนายคนครับ ถ้าฝันเห็นช้าง1ตัว หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยก็จะดีขึ้นในเร็ววัน แต่ว่าหากเครียดพบปัญหารุมเร้าก็จะคลี่คลายเบาบางลง ถ้าถามหาโชคลาภท่านก็จะมีโชคลาภซึ่งจะมาจากผู้ใหญ่นั้นให้โชคคุณครับ ถ้าฝันเห็นช้างเป็นโขลงเนี่ยหรือว่าช้างหลายตัวทำนายได้ว่าจะมีโชคลาภและหากท่านมีปัญหาอยู่ก็จะได้รับการช่วยเหลือ หรือแบ่งเบาภาระจากผู้ใหญ่ที่ท่านนับถือนะครับ ปัญหาก็จะเบาบางลง การที่เรานั้นนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ก็จะมีประโยชน์ในช่วงนี้ครับ ท่านจะเอ็นดู แล้วก็ท่านก็จะเข้ามาช่วยเหลือเราในช่วงนี้ครับ ถ้าฝันเห็นช้างเนี่ยกำลังเดิน ยิ่งเดินสง่างามเท่าไหร่นั้นยิ่งดีครับทำนายได้ว่าผู้ใหญ่นั้นจะให้โชคลาภหรือว่าช่วยเหลือให้คุณนั้นพ้นจากปัญหา โดยเฉพาะงานที่ทำอยู่ ถ้าหากต้องมีการเจรจา ผู้ใหญ่ท่านนี้จะเข้ามาช่วยเหลือการเจรจา แล้วก็จะได้รับคำชม หรือว่ามีการเสนอในการเลื่อนตำแหน่งให้กับผู้ฝันนะครับ ถ้าฝันเห็นช้างที่ตัวใหญ่มักเกี่ยวข้องกับคดีความ หากมีคดีความก็จะสามารถชนะคดีได้ แล้วก็จะหมดเคราะห์หมดโศกครับ ฝันเห็นช้างตัวเล็ก หรือว่าฝันเห็นลูกช้าง ก็จะสมหวังดังใจครับ แต่มีข้อพึงต้องระวังก็คือว่าลูกช้างก็เหมือนเด็กครับ ที่ทำอะไรนั้นยังมีประสบการณ์น้อย ดังนั้นให้เราระวังคำพูดในการเจรจากับผู้อื่น เกี่ยวกับการประสานงาน หรือว่าการแสดงออกต่อผู้อื่น การแสดงออกต่อผู้ร่วมงานหรือว่าผู้ใหญ่ เราอาจจะใช้อารมณ์ที่ทำให้เกิดการทะเลาะ การขัดใจ หรือทำให้การงานนั้นไม่ราบรื่นได้ ให้ระวังนะครับ การฝันเห็นช้างเผือกก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่อย่างฟุกๆ ถ้าหากมีบุตรก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรชาย การงานก็ดี การเงินก็คล่องตัว ถ้าฝันว่าได้จับช้างมักจะได้รับข่าวดีจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ถ้าฝันว่าได้ขี่ช้างมักจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกล หรือว่ามีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยว ถ้าฝันว่าได้ขี่ช้างแล้วตกลงมา หรือฝันว่าช้างงาหักเนี่ยจะเกิดเหตุให้ต้องเครียดครับ จะมีเคราะห์ให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง ให้มีสติมากๆในการขับรถในช่วงนี้ ให้ดูแลสุขภาพให้มาก มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบาย ถ้าฝันเห็นงาของช้างเนี่ยสวยมาก มักเกี่ยวข้องกับการได้พบมิตรใหม่ หรือว่ามิตรใหม่นั้นเป็นชาวต่างชาติ เลขมงคลของคุณก็คือ ท่านที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภดังคำทำนาย คำทำนายนั้นเป็นคำทำนายจากนิมิตฝันของท่านเท่านั้น ไม่ได้ทำนายร่วมกับวันเดือนปีเกิดของท่าน อย่างไรก็ดี ขอให้บุญหนุนนำทุกท่านมีความสุขและสมหวังทุกประการดังที่ตั้งใจไว้ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน กับผมเกม เมธีชัย ช่อง Start Today คิดถึงดวง คิดถึงเกม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ